สวัสดีครับ อยู่กับผมนุรถไถมือสองเดี๋ยววันนี้ผมพามาดูKUBOTA B2440S นะครับ ตัวนี้เป็นตัว S แล้ว สีเดิม สีสันเดิมทั้งคันนะครับ คันนี้มาพร้อมโครงกันอ้อย แล้วก็เหล็กถ่วงหน้าอีก 3 ก้อนเลยนะ ได้มางี้ผมก็ให้ไปอย่างนี้เลยนะครับ คันนี้เดี๋ยวเปิดราคาให้ฟังเลยแล้วกัน 229,000 บาท ราคาเล้าๆนะครับ มีโครงกันอ้อยรถใช้งานมา 833 ชั่วโมง สวยมากนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าสวยยังไง เดี๋ยวพาไปดูพร้อม ๆ กันนะครับ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรง เปิดฝาข้าง เดี๋ยวผมถือกล้องเองนะครับ เดี๋ยวพาโฟกัสเลย ยางเดิม4เส้นนะครับ รถเดิมๆ ท่อนเกียร์ท่อนคลัตช์เดิมนะครับ ท่อนท้ายไม่เปิดไม่แกะ นี่เลย มาเดี๋ยวถือกล้องเองนะครับ น่าจะถนัดกว่า รถสีสันเดิมๆเลยนะครับคันนี้ มีเหล็กถ่วงหน้าให้3ก้อนนะครับ เหล็กจากศูนย์เลยนะครับ ก้อนละ20โล นี่เริ่มจากตรงนี้ก่อนนะครับ รถไม่เคยเปิดไม่เคยแกะเลยนะครับ มาร์กเดิมทุกจุดอยู่ ฝาปาเกนฝาสูบแป๊บน้ำมัน สวยกริบนะครับ ตัวนี้เป็นพวงมาลัย power แล้วนะครับ เป็นพวงมาลัย power แล้ว ยางก็เป็นยางเดิมนะครับ800 กว่าชั่วโมง ยางสภาพประมาณนี้นะครับ ใครที่หาไปใช้งานอยู่ราคาย่อมเยานะครับ รถสวยคือเอาไปคือถึงไม่ต้องไปทำอะไรเลยครับ ใช้ได้หมดเลยนะครับ มาร์คเมิร์กอะไรเนี่ยครับ พยายามนะครับล้างให้มันอยู่ครบๆนะครับ เพราะรถมันค่อนข้างสวยมาอยู่แล้วนะครับ นี่ดูดิ โอ้โห สีสันเลี่ยมแป๊บนะครับ นี่ ดูนะครับ สายพานยังเป็นสายพานเดิมนะครับ เป็นสายพานแท้ศูนย์นะครับ ติดรถออกมาจากศูนย์เลยนะดูไดสตาร์ทนี่อย่างสวยๆอยู่เลยครับ รถไม่เคยเปิดไม่เคยแกะนะใครที่ชอบรถเดิมๆนะครับคันนี้เลยนะรถไม่เคยติดใบมีดดันดินหน้านะครับ เป็นรถมุดล่องอ้อยมานะครับ นี่ดู mark เห็นไหมครับ mark ล้อหน้าล้อหลังยังอยู่นะ mark ล้อหน้าล้อหลังยังอยู่ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ด้านในเบาะก็เป็นเบาะเดิมนะครับสภาพยังสวยอยู่เลย ตอนคันนี้ไม่ชั่วโมงนะครับ ชั่วโมงการทำงานของเขา 833 ชั่วโมงนะครับ 833 ชั่วโมงครับพื้นก็ตัวนี้ก็จะมีรอยใช้งานนะครับ รอยตามการใช้งานเพราะผมไม่ได้เก็บสีให้เน้นเดิมๆนะครับเพราะรถมันค่อนข้างสวยนะครับ ก็เลยจัดไปให้แบบเดิมๆนะนี่โครงกันอ้อยนะครับ โครงกันอ้อยเป็นโครงกันอ้อยแท้ศูนย์นะครับ นี่ดูดิ สวยๆกริบยางหลังยังใช้ได้นะครับ ยางหลังยังเหลือเยอะๆอยู่นะครับ ยางหน้าก็ยังเหลือเยอะอยู่นะครับนี่ครับยางหน้ายางหลังเพราะว่ามันเป็นยางเดิมติดรถนะครับ อันนี้ตัวนี้ก็มีสาย belt แล้วเรียบร้อยนะครับ เอาไปถามจริง ๆนะครับ มีสักกี่คนที่จะใช้งานแบบจริง ๆ นะครับ ก็ไม่ได้ถอดออก ซีล PTO ตัวนี้ไม่เคยเปิดไม่เคยแกะนะครับ ของเดิมๆอยู่ครบสะโพกซ้ายขวาเดิมนะครับ ใครที่หารถสวยๆนะครับ สภาพนี้ 229,000 บาทเท่านั้นนะครับ ใครที่ชื่นชอบ รถสภาพนี้นะครับ เอาไป ตัดหญ้าก็ได้นะครับ เอาไปปั่นตีโรตารี่ได้นะครับ ใช้งานได้หลากหลายเลยนะครับ อยู่ที่ลูกค้าเลือกใช้เลย นะคันนี้ นี่นะครับ มาร์กยังอยู่ครบทุกล้อเลยนะ หน้าหลัง ซ้ายขวาหน้าหลังนี่อยู่ครบหมดนะ ประมาณนี้นะครับ ใครชื่นชอบลองเข้ามา ดูนะครับ มาสอบถามได้นะครับKUBOTA B2440S นะครับคันนี้ผมนะครับร้านตั้งอยู่ตำบลลำนารายณ์อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีนะครับ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อ 0822388443 นุรถไถมือสองครับ อย่าลืมนะครับ ร้านเรา เยื้องๆโรงเรียนชัยบาดาลวิทยานะครับ หน้าร้านอาจจะแคบนิดหน่อยเดี๋ยวขยายนะครับ เดี๋ยวจัดให้ นะ ไงผ่านแวะเข้ามาดูได้ครับ B2440S นะครับ ตัวนี้เป็น ตัว S แล้วนะครับ รุ่นใหม่ ราคา 229,000 บาทนะครับ ย่อมเยาวแน่นอนนะ รถเพิ่งปิดเล่มมาหมาดๆเลยนะครับ คันนี้ใครที่หายไปใช้งานอยู่ ปิดอันนี้ก่อน ช่วงนี้ใกล้ๆฤดูกาลแล้วนะครับ ซื้อรถเตรียมรถได้เลย อีกไม่นานแล้ว เดี๋ยวจะหากันให้ยาก สวยๆแบบนี้ผมบอกเลยเพราะว่าผมไม่ค่อยได้มีรุ่น B เข้ามานะครับ แล้วแต่จังหวะโอกาสและเวลานะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะซื้อหลายๆรุ่นนะครับ ซื้อค่อนข้างมั่วหน่อย แต่พยายามอยากจะซื้อให้มันครบทุกรุ่นนะฮะ ก็เลือกสภาพที่มันดีๆนะครับ พร้อมใช้งานมา ใครที่สนใจนะครับ เดี๋ยวผมปิดฝาโปร่งก่อนดูท่อดิ ดูท่อไอเสียดิ สวยๆกริบๆอยู่เลย นะครับ ใส่พุงใส่พานก็เดิม เดี๋ยวไม่ถนัดซะด้วยมือเดียว ดูหน้าตาเขาดิ สีเดิมเนี่ยดูฝาโปร่งเลยโอ้โห มันแผลบนะครับ ใครที่ชอบรถสวยๆแบบนี้นะครับ เน้นย้ำเลยนะครับว่าสีเดิมๆนะครับ สีเดิมๆ สนใจโทรมานะครับ 0822388443 นุรถไถมือสองครับ ร้านตั้งอยู่ตำบลลำนารายณ์อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี 229,000 บาทนะครับ 229,000 บาท ใครที่สนใจนะครับ โทรหาเราได้เลยนะฮะ พร้อมบริการนะครับ ไม่ไกลผมส่งให้ฟรีนะครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ เริ่มเย็นละปัดลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ